อิงฟ้าวราหะโพสต์เผยความในใจ เรียกได้ว่าเจอดราม่าต่างๆนานาจนกระทั่งล่าสุดเธอได้ออกมาเคลียร์ดราม่าและได้กำลังใจจากแฟนคลับเอเชียจำนวนมาก อย่างสาวอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2022 โดยล่าสุดอิงฟ้าได้โพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นว่าขอบคุณคำว่าอิงฟ้ามหาชนที่ใครหลายๆคนมอบให้ มันจะเป็นตำนานสำหรับฟ้าตลอดไป ยังยืนยันคำเดิมว่าการเป็นอิงฟ้ามหาชนมันไม่ง่ายเลย มีบททดสอบเราอยู่ทุกวัน ให้เราต้องเข้มแข็งและเติบโต อีกไม่กี่เดือนก็จะ 28 แล้ว ต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน จะไม่ลืมช่วงเวลานี้เลย ไม่คิดว่าตัวเองจะมีครอบครัวที่ยิ่งใหญ่และเยอะขนาดนี้จากผู้หญิงตัวคนหนึ่งขอบคุณความรักของทุกคนที่คอยมอบให้กันตลอดทุกครั้งที่เจอดราม่าและอุปสรรค ปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาไม่เคยหยุด แต่จะมีความรักของหลายๆคนโอบกอดเสมอ ขอบคุณที่รักและชื่นชมที่เราเป็นเรา และขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันเสมอ รักนะและรักมากๆด้วย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน อย่าลืมตำนานอิงฟ้ามหาชนคนนี้นะ